พาทุกคนไปกินกระเพราเป็ดสุรีพรโภชนา ไม่ธรรมดานะคะบอกว่าเขามีมงของนางสาวไทยค่ะ นี่ค่ะ สาย
นี่ไง
ถ้าเราไม่พูดเขาจะรู้หรือเปล่า นี่ค่ะ สนามเทนนิส
พอมีแข่งกีฬามหาลัยเขาก็เลยชวนไปเป็นตัวแทน
เบาๆนะคะเล่นไม่เป็น
มีตำนานด้วยคือกูกลัวพ่อดุไงไม่ได้เศร้านาน
อันนี้คือโบลิ่งค่ะ
PuccaPuccaa
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง PuccaPuccaa อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในรถแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราจะออกเดินทางกันค่ะ พาทุกคนไปกินร้านในดวงใจครั้งยังเป็นเฟรชชี่นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปุ๊กเนี่ยเรียนที่มศวใช่ไหมคะ พอตอนปี1เนี่ยเขาก็จะต้องไปเรียนที่องครักษ์ แล้วปี2ถึงปี4เนี่ยถึงกลับมาเรียนที่อโศกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จักร้านอาหารเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะผ่านเวลาไปเนิ่นนานแล้ว แต่ว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงนะคะ เขาก็ยังคงอยู่ได้มาจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ปุ๊กจะพาเพื่อนๆไปกินกระเพราเป็ดร้านสุรีพรโภชนาที่องครักษ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เด็กมศวทุกคนที่เคยไปเรียนที่องครักษ์เนี่ยจะต้องเคยกินอย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้นะคะ ปุ๊กจะไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ ปุ๊กจะลากเอาเพื่อนสนิทนะคะ ที่คบกันมายาวนานเกือบ20 ปีแล้วอะทุกคนจะพาเพื่อนคนนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปบ้านเขาพร้อมๆกันเลยออกเดินทางพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านของเพื่อนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปในบ้านของเขาเราก็ไปทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ มีคนมาต้อนรับด้วยค่ะทาก้าจ๋าทาก้าขาขอมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเพื่อนที่เราพูดถึงกันเลยนะคะ ว่าเขาจะเป็นใครเขาบอกว่าเขาไม่ธรรมดานะคะบอกว่าเขามีมงค่ะทุกคน ไม่ใช่คนนี้นะคะตุ้มคนนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงแจ๋วมาเลยค่ะ
โบลิ่งค่ะ มีมงที่ว่ามงอะไรคะมงอะไรมงมงมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงไม่ใช่
มาทำอะไร มองเทงมงมองเทงมงมองเทงมงอะไรล่ะเนี่ย
มีมงกุฎนะคะคือ
มึงอย่าถ่ายกูนานคนเดียวได้ปะคือกูรู้สึกกดดันมากค่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนนะคะมงที่ว่านั้นก็คือมงนางสาวไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นางสาวไทยปี2555นะคะ กี่ปีมาแล้วคะ
11
11 ปีเบาๆนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะแต่งตัวแต่งหน้าสวยที่เราจะไปกินกะเพราเป็ดกัน แต่ว่าเพื่อนคิดผิดค่ะ เราไม่ได้จะใส่ชุดนี้ไปกันนะคะ วันนี้ <laughs> มีเตรียมชุดมาให้นะคะ
ชุดอะไรวะ
แต่ว่าจะเป็นชุดอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปรำลึกอดีตกัน เราก็ต้
ไม่ถามกูก่อนเลยเหรอ
องใส่ชุดเฟรชชี่ค่ะ
กูต้องใส่จริงๆเหรอเนี่ย
อ่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือชุดที่คุณต้องใส่เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ เพื่อการนี้
ห่วย
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปแปลงโฉมกัน ใส่ยังไงคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมุนด้วยค่ะหมุน บ้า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 
อะไรกับเนี่ย
โกอยากไปด้วยครับแม่ โกอยากกินเป็ด
เอาเข้ามา
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะคะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
15 นาทีถึง
อุ๊ยที่เรียกว่าอาจารย์ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นอาจารย์นะคะ
เนี่ย
ทุกคน ตอนนี้เขาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนคะ
จะบอก อยู่ที่เซนต์เทเรซา
สอนอะไรคะ
สอนสาขาสื่อดิจิตอลพวกแบบการพูดการแสดงอะไรเกี่ยวกับ อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คนเกาหลีมาไงอะเขารู้หมดว่าจริง ๆ ไม่ได้เตรียมสอนแต่ดูซีรีส์
วันที่วันหยุดวันที่วันหยุด
อ๋อโอเค
ไม่ประเด็นคือที่ไปกินกะเพราเป็ดกันเนี่ยยิ่งกว่าเจอเด็กมศวคือเจอลูกศิษย์นะ
อืม ใช่ ภาพลักษณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน หมดกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะ ไปย้อนอดีตกัน
มีคนอดควรค่ะ
คิดถึงจังเลย เดี๋ยวขากลับค่อยมา แวะดู
ไม่ได้คือจริงๆ พอเราสอนที่นี่ใช่ป่ะ
เออ
เราก็เป็น feeling เหมือนแบบตอนพักเที่ยงตอนพักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มากินข้าวที่นี่บ่อยมากแล้วเขาก็เห็นเราในสภาพแบบ
เป็นอาจารย์ วันนี้ก็ให้เขาเปลี่ยน
เออ เขาจะจำได้ไหมนั่งก้มหน้าก้มตา
feeling นะคะ ก็คือมาในมุมของนิสิตค่ะ ไปค่ะทุกคนไปกินกัน ร้านสุรีพรโภชนา แล้วก็ตอนนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ ความรู้สึกก็คืออายนิดนึงค่ะทุกคน นิดเดียวค่ะ นิดเดียวไม่เยอะเพราะว่า
กูว่าจะอายตรงมึงพูดเนี่ยถ้ามึงไม่พูดเดินเข้าไปเงียบๆอะเขาจะไม่สนใจใช่
อ๋อเหรอ พูดดังเลยใช่ปะ โอเคโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรา
แบบมันมีคนมองนะโต๊ะหลัง
ปลอมตัวไปเป็นนิสิตก่อนนะคะแล้ว
มึงมันต้องไปเขียนว่าเราเอาอะไรนะมึงไปเขียนดิ มึงไปมึงไปมึงไป
ได้เลย มั่นใจอยู่แล้วกลัวอะไร ตามน้องปุ๊กมาเลยค่ะ
ปล่อยเพื่อนไปเผชิญชะตากรรมนะคะทางสาย มันมาก มันมาก กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดไข่ดาวไข่ดาวเอ๊ะเฉิดฉาย ราดข้าวไม่ ตะโกนถามนะคะเสียงดังเรียกได้ว่าเป็นจุดสนใจทุกสายตาต้องเหลียวมอง แนวนี่มันเด็กมหาลัยชัด เดินกลับมาด้วยความมั่นใจเสยผมหนึ่งทีเออยังมั่นใจอยู่
เดี๋ยวจะต้องรีบไปเข้าเรียนต่อ
ยังมั่นใจอยู่
รีบกินนะรอเธอเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวอาจารย์ด่า
มาก
ปีเนี้ยค่ะ จะต้องเอา A ให้ได้ แล้วโบลิ่งจำได้หรือเปล่าว่าเรารู้จักร้านนี้ได้ยังไง
คือสมัยก่อนนะเด็กศิลปกรรมมศวอ่ะปีหนึ่งต้องเรียนที่
คลา
องครักษ์แล้วสองสามสี่ค่อยไปเรียนอโศกแต่ว่าหลังรุ่นเราอ่ะย้ายไปอโศกหมดละสี่ชั้นปี
อืม ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวัฒนธรรมที่แบบเหมือนส่งต่อๆกันว่ารุ่นพี่แบบรีวิวอ่ะเออว่าร้านไหนมันอร่อย
เพราะว่าเอ้ยอยู่ที่นี่อ่ะเราต้องอยู่ปีหนึ่งเขาก็เลยจะแนะนำเราว่ามีอะไรให้เราทำบ้างมีอะไรอร่อยบ้างเมื่อก่อนเราจะขี่จักรยาน
ใช่
ลัดนาสมัยก่อนยังเป็นทุ่งนานะคะใช่แล้วก็มากินกันแล้วก็นอกจากร้านนี้ก็จะมี
ผ่านทุ่ง
ปิ้งย่าง
โป๊ยไก่หมูกระทะ
ใช่หมูกระทะ
กะเพราเป็ดร้านเนี้ยมันไม่ใช่กะเพราเป็ดธรรมดา
อืม
มันเป็นกะเพราเป็ดโคตรกระเทียม
เออ
แล้วมันเป็นกะเพราเป็ดแบบกะเพรากรอบคือปกติเราจะนึกกะเพราเป็ดแบบเปียกๆใช่ป่ะ
กระเทียมพริก อืม อืมอืม
อันนี้มันก็เป็นกะเพราเป็ดเหมือนแบบผัดจนมันแบบเคลือบๆอ่ะ
อืม ใช่แล้วเป็ดจะมีความเค็มนิดนึงเหมือนเป็นแบบเขาเอาไปพะโล้ก่อนนะ
กะเพรากรอบ อร่อย ใช่ใช่ใช่
แล้วกินกับกระเทียมกับพริกที่เขามีให้ก็คือแบบ
ใช่ใช่ใช่
เลิศมากแล้วก็เขาก็จะมีเฉาก๊วยให้กินด้วยฟรีๆเดี๋ยวเล่าก่อนว่า
มีปาก
เรามารู้จักกันได้ยังไงนะคะสำหรับปุ๊กนะคะ ตอนที่เจอโบลิ่งครั้งแรกเนี่ยตอนสอบ
อ่า
ปฏิบัติตอนสอบปฏิบัติค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
คือใช่แล้วคือปุ๊กอะจำใครไม่ได้เลยเชื่อปะปุ๊กจำเขาได้คนเดียว
วันนั้นคนเยอะนะ คือจริงๆจริงๆปีที่เราสอบกันอะเราจำได้ว่าคนสอบเข้าอะเขาเขียน1,000คน
ใช่ อืม
แล้วเขาคัดเหลือ100คนแล้ว100คนเนี่ยต้องมาออดิชั่นแล้วเอาแค่10 เพราะฉะนั้นวันที่มาออดิชั่นอะคนมาเยอะมากประมาณเป็นร้อยอะ
ใช่ ใช่ เยอะ แล้วคือจริงๆอ่ะจำเขาได้คนเดียวเพราะว่าอะไรเราอ่ะใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็บทที่เราเอามาเป็นบทที่เราเคยไปเป็นเหมือนนักแสดงฝึกหัดของช่องหนึ่งเราก็ใช้แบบเป็นนักเรียนเลยแล้วก็พูดโทรศัพท์คนเดียวคือเขาเตรียมตัวมาแบบอื้อหือสุดๆคือ
ไม่มันก็ไม่ขนาดนั้น
เป็นครึ่งนางฟ้าครึ่งอะไรนะ ครึ่งนางฟ้าครึ่งซาตานปะ
ใช่ อะไรอ่ะใช่ใช่ใช่
อะไรสักอย่างแล้วเป็นละครเพลงทุกคนคือละครเพลงเพิ่งมารู้ทีหลังแต่ว่าสะดุดด้วยแบบ
ใช่ใช่ใช่
costume ใดๆของนาง
costume คือเอาจริงๆเราเป็นคนชอบเด็กๆชอบดูการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์
เออ
แล้วก็ดูภาคภาษาไทยเพราะฉะนั้นมันก็จะมี skill ในการที่จะแบบว่าร้องเพลงแบบวอลต์ดิสนีย์ภาษาไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือน
อืม
inspire อะไรเงี้ย เราคิดว่าเราอยากทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้กรรมการอ่ะเขาสนุก มึงไม่ได้สั่งไข่ดาวให้กูเหรอสั่งไข่ดาวให้กูขอบคุณมากเพื่อนรักโอเคปะเออ
เกือบโดนด่าละ
คือเราอ่ะคือเราก็เป็น feeling ว่าเฮ้ยเราคิดว่ากรรมการอ่ะเขามาดูอ่ะถ้าคนมาสอบ100คนทุกคนแม่งต้องแบบร้องไห้กันหมดแน่เลยต้องเล่นดราม่าหนักๆแน่เลยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่คนดูดูเรายิ้มตามซึ่งเราก็เอา
อืม
taste ตัวเองเป็นคนตัดสินไง
อืม
เราก็เลยทำเป็นซีนเล็กๆตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเถียงกันในหัวเป็นปีศาจกับเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเถียงกัน
นี่ค่ะทุกคนของโบลิ่งมีไข่ดาวกะเพราเป็ด
ข้าวกะเพราเป็ด กะเพรากรอบมากเห็นปะเนี่ย
เขาเห็นเป็ดไหม
เห็นดิ
มาดูเป็ดหน่อย
คือมาเป็นเม็ดแบบไม่ได้แกะ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อืม เลิศสุด
อร่อยเหมือนเดิมปะ เออ อ่าคิดถึงมาก อืม
ๆอืม
อร่อย อร่อยมาก เหมือนเดิม ติ๊งค่ะ ติ๊ง ติ๊งค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ติ๊งค่ะ
กินโควิดกินไม่ไกลเลย
ต้องกินพริกกับกระเทียมด้วยนะ
ใช่ คือหิวมากอ่ะนี่คือแบบมื้อแรกของวันอ่ะ
ช่วงนี้ทำงานหนักด้วย
ใช่
นี่ว่าที่ด็อกเตอร์นะคะ
จบแล้วจ้า
โอ้ย
รอรับปริญญา
รับปริญญาเมื่อไหร่
ปีหน้าเลยอ่ะ
จำได้ป่ะว่าตอนก่อนจะจบนี่คือแบบเหนื่อยมากไหมด็อกเตอร์เนี่ย
เหนื่อย แข่งกับเวลาด้วยเพราะว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณมศว ปอตรีเราเรียนมศวใช่ไหมโทไปเรียนธรรมศาสตร์แล้วก็ตรีกลับมาเราได้ทุนคือได้ทุนเรียนฟรี
อืม
ก็เลยตัดสินใจเรียนต่อปอเอกแต่ว่าเงื่อนไขคือมันต้องจบใน3
อืม
ปีโหปีสุดท้ายคือเหนื่อยมาก
อืม
เพราะมันต้องเอาให้จบไง ในที่สุดก็จบได้ขอบคุณนะคะที่ดู
เก่งมาก คุณป้าคะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบ 38 ประมาณ38 ปีจ้ะ
38 ปี
ใช่38
โอ้โหแล้วเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือกะเพราเป็ดเลยใช่ปะ
กะเพราเป็ดเป็ดพะโล้ไส้ทอดไส้กระเทียมไส้พะโล้
อืม โอ้โห เปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ได้
โทรมาก่อนก็ได้เนาะ search เบอร์ใน
ได้
Google ก็มีใช่ไหมคะโอเค
ได้ได้
ดึงดังดึงดัง เฉาก๊วยเป็นไงคะ
อร่อยอร่อย ดีอ่ะ
ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็คุณป้าเขาแถมมะยงชิดมาให้เราด้วย
ใช่ใจดีมาก
มะยงชิดเป็นของดีของนครนายก
ใช่ผลไม้ประจำจังหวัด
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แต่ว่าระหว่างกินเนาะนิสิตมศวก็คือมากันตลอดเลย แล้วก็
นั่นคือฝาแฝด
มีสายตาด้วยนะคะ คือเขาคงแบบ เฮ้ยทำไมเด็กพวกนี้หน้าตาดีจังเลย ทำไมเขาไม่เคยเห็นเลยในมออะไรอย่างงี้ปะเป็นไปได้ปะ คือพูดไม่ได้ดูริ้วรอยบนหน้าตัวเองกันเลยนะคะทุกคน
จ้ะ ติดยาก่อน
มากันได้เนอะก็อยู่ตรงที่เรียกว่าตลาดองครักษ์ได้ไหม
รีวิวนิดนึงคือตลาดองครักษ์จริงๆที่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กะเพราเป็ดนะคือกะเพราเป็ดเป็นของขึ้นชื่ออร่อยแต่ว่ามันก็จะมีเมนูอื่นที่เป็นอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็พวกเป็ดพะโล้ก็ดีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก็อร่อยใช่ลองมากินดูค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่โรงอาหารเราไปซื้อไก่ทอดดีกว่าเราชอบไก่ทอดร้านนั้นมากอะจำได้ว่าแบบเวลากลับบ้านซื้อกลับไปฝากที่บ้านตลอดเลย
เพื่อนว่าจะยังมีเหรอ
แล้วก็มีนะ
เราจะให้เราเข้าไหม
เฮ้ยนั่นน่ะดีบอกว่า
เขาให้แลกบัตรอะ
บอ
มาลงอาหารค่ะ
กว่ามาลงอาหารค่ะ
คือเราอะใส่ชุดนักศึกษาทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเราไม่พูดเขาจะรู้หรือเปล่า
เชี่ย เอาละแต่ละอย่างในชีวิต จะเงียบไว้นะ ขอบคุณโอ๊ยรับบัตรเปล่า
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คือเขามองด้วยความสงสัยและเห็นเลยว่าเขาอะเอาบัตรประชาชนไปดูเขาคงจะดูว่าแต่งตัวแบบนี้อายุอานามเท่าไหร่คะเพราะว่าดูจากหน้าคือไม่ได้เฮ้ยออกตา มันเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่แห่งความหลังของพวกเราเพราะว่าตอนปีหนึ่งเราเคยเล่นละครเวทีกันตรงนี้เลยตรงส่วนกลางของอาคารบริการกลางแล้วก็นี่ถึงแล้วอันนี้ไหนหอเจ็ดอยู่ไหนเดี๋ยวพาไปดูหอกันหอเจ็ดอยู่นู่นหอเจ็ดอยู่นู่น่
หอเจ็ดอยู่นี ใช่นี่หอแปดหอเก้า
อันนี้หอ10อันนี้คือหอที่ปุ๊กอยู่นะคะเอาเขาไม่ให้เข้ากลับรถ
หอสิบ กลับรถ
อันนั้นคือหอที่เราอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูโรงอาหารกัน ไปค่ะทำหน้าให้กลมกลืนกับเด็กที่สุดค่ะ โบลิ่งเดินไปดิ
นี่คือ
น่ากิน ไหนพาไปร้านสาหร่ายหน่อยยังมีอยู่หรือเปล่า ไม่มีแล้วทุกคน
หมดกัน หมดกันเสียใจอ่ะ
สงสัยร้านเขาจะย้ายไปแล้ว อดเลย คือเปิดรูปเก่ารำลึกความหลังกันใหญ่เลยนะคะ
นี่พูดไปนี่ดาวมหาลัยนะคะสมัยก่อน
คณะ ดาวคณะ
อ้าวเธอไม่ถึงดาวมหาลัยเธอดาวคณะ
ไม่ถึงสารสังคม
อ่า แต่ปุกเป็นดาวมหาลัยไอ้ยดาวคณะแต่ว่าเอาจริงๆด้วยความที่ศิลปกรรมมันค่อนข้างแบบ
ก็แบบ
คนมีชื่อเสียงเยอะอะ มันก็จะมีความแบบ
เขาคนมีชื่อเสียงเยอะแล้วเราก็เลยเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงก็เลยเขาก็เลยแบบลองเปลี่ยนบ้างเลือกคนที่ไม่มีชื่อเสียงบ้างไม่มีใครรู้จักก็เลยปีนั้นก็เลยได้รับการคัดเลือก
ป๊อปป๊อปหน่อย ถึงแล
เฮ้ยส้
วนี่ค่ะสนามเทนนิส
นามเทนนิส ความหลังของเราสองคน เดี๋ยวจอดรถตรงนี้เลยละกัน นี่ค่ะอาคารสโมสรมสวองครักษ์เมื่อก่อนเรามากินข้าวตรงนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้เป็น นี่ค่ะสนามเทนนิส
ปูว่ามันกว้างขึ้น
มันกว้างขึ้นเขาขยาย
สนามเก่าอันริมเป็นไอ้นี่แต่ก่อนเป็นน็อก่บอร์ด
ใช
น่ะถิ่นกูเล่นอยู่แค่มุมน็อกบอร์ด เพราะคนอื่นเขาตีเก่งไงเราตีไม่เก่งเราก็ตีเนาะ
มันเริ่มมาจาก
อยากร้านไหนไหม
โบลิ่งเขาพอเล่นเป็นเขาก็เลยแบบ
ใช่
เฮ้ยไหนๆเราก็ขี่จักรยานผ่านกันบ่อยๆก็เลยแบบเฮ้ยมาเล่นกันไหมปุ๊กก็อุตส่าห์ตอนนั้นไปซื้อไม้เทนนิส
อ่า
เพื่อการนี้เลยนะคะ ก็เล่นกับเพื่อน
คือชุดใส่ชุดเต็มมีไม้เท่ากับเล่นเป็น
ใช่ แล้วมันก็จะมีรุ่นพี่
ชื่อพี่อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะพี่วิน
เออ ใช่พี่วิน
พี่วิน
ตอนนั้นก็คือ พี่วินนั่นแหละ เขาก็เห็นเราสองคนใช่ไหมเขาก็เหมือนมาสอนอยู่บ้างเนาะ
คงทนดูไม่ได้อ่ะ
แต่ปุ๊กหาได้ซึมซับวิชาของเขาไม่
คือทนดูไม่ได้คือเอาจริงๆตอนนั้นอะปุ๊กปั่นจักรยานแล้วเราไปนั่งเป็นเพื่อนปุ๊กส่วนเทนนิสอะปุ๊กอะมาเล่นเป็นเพื่อนเราซึ่งปุ๊กอะ
อืม
ไม่เป็น
ไม่มีพื้น
ไม่มีพื้นเลยแต่ชุดมีไหม
ใช่ มีรองเท้า
รองเท้ามีไหมไม้เทนนิสมีไหม
มีแน่นอนขาดอย่างเดียวนะ
นะ อะไรฝีมือ
skill ไม่ม
ใช่ใช่
ี
ด้วยเขาคงเห็นแบบเอ้ยเราก็ตีกันน็อกบอร์ดแล้วก็มากันสองคนตีกันแบบงงๆอ่ะเขาก็เลยเหมือนมาช่วยสอนแล้วตอนหลังพอมีแข่งกีฬามหาลัยเขาก็เลยชวนไปเป็นตัวแทนมหาลัยซึ่งเราก็ไม่อยากไปนะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราไม่เก่ง
ใช่ ใช่ไม่อยาก แล้วตอนนั้นเราคุยกันแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยไปช่วยเขาเถอะถ้ามันไม่มีเราก็ไม่มีใครแปลว่าม้หาลัยเราก็จะไม่มีคนส่งใช่
เราไม่เก่ง เขาลงไม่ได ไม่ได้ลงแข่งรายการนี้ซึ่งจริงๆอ่ะไม่มีคนส่งอาจจะอายน้อยกว่า
อาจจะดีกว่าน่าจะธรรมศาสตร์รังสิตก็พอไปถึงอะ
สิ
จำไม่ได้ว่าใครแข่งก่อนกันเนาะ
เราว่าเราแข่งก่อน
เออคือแยกกันแข่งนะแล้วเหมือนโบลิ่งน่าจะแข่งก่อนแล้วเราก็ยืนดูก่อนแล้วก็แบบ
ซึ่งตอนแรกเราอายมากเพราะเรารู้สึกว่าคือเราพอตีได้แล้วเราคิดว่ามันระดับมหาลัยน่าจะแบบ
อืม อืม
ตีกันสนุกสนุกอะไรเงี้ยไม่สนุกค่ะอีกฝั่งเราเจอทีมชาติ
ไม่ค่ะ เหมือนเรียนเพื่อจบไปเขาจะไปเป็นนักกีฬาทีมชาติอะโบลิ่งก็แข่งไปปุ๊บตอนนั้นสกอร์เป็นยังไง
อือหือ ใช่ ศูนย์เหมือนเขาเสิร์ฟมาแล้วแบบมันหายไปเลยอ่ะจนตอนหลังๆเขาก็แบบเหมือนใจดีกับเรามากขึ้นเขาก็เลยเสิร์ฟมาเบาๆแต่ก็ยังตีไม่ค่อยได้อยู่ดีซึ่งอายมากแต่ว่ารู้สึกดีขึ้นเพราะว่าคนที่แข่งต่อคือ PuccaPuccaa ค่ะ
ใช่ ก็พอตอนเห็นโบลิ่งก็รู้สึกว่าเอาแล้วกูทำไงดีคือหนักเราหนักกว่าเขานึกออกปะเราก็เลยคิดในใจเลยว่าเราจะเป็นคนเป็น
บันเทิง
เราจะมาแนวแบบเราจะฉีกไปเลยอ่ะนั่นไม่แนวกีฬาแล้วเราจะมาสายบันเทิงเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแข่งเราตะโกนไปเลยนะขอโทษนะคะเบาๆนะคะเล่นไม่เป็น แล้วเขาก็คงงงว่า
เล่นไม่เป็นแล้วมาทำไม
อะไร มาถึงจุดที่จะแข่งอยู่แล้วบอกว่าเล่นไม่เป็นเขาก็คงคิดว่าเอ๊ะมันแอ๊บหรือเปล่าวะมันทำเป็นเล่นไม่เป็นแล้วแบบทำให้เขาออมแรงให้หรือเปล่า
อืม ใช่ไหม
พอเขาตีเสิร์ฟมาเสิร์ฟแรกเท่านั้นแหละเขาน่าจะรู้ได้เลยเพราะว่า
ว่าเล่นไม่เป็นจริงๆ
รับไม่ได้เอางี้อย่าว่าแต่รับวิ่งไป <laughs> ยังวิ่งไปคนละทางกับลูกเลยเอางี้
เพราะว่าเราว่าวันนั้นเราสองคนคงเป็นตัวตลกของสนาม
แล้วก็ศูนย์ ถูกมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า โอ้โหน้องถึงแม้สกอร์น้องจะเป็นอย่างเงี้ยจะศูนย์นะแต่น้องได้ใจคนทั้งสนามซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาปลอบใจเราหรือเปล่านะคะคือเราสร้างความบันเทิงให้กับเขาได้อย่างมากว่าอย่างน้อยเรามีความกล้าที่จะมาค่ะทุกคนปีหนึ่งเป็นอะไรที่ จำได้ว่ามีความสุขมาก
มันมีตำนานด้วยตอนนั้นอ่ะเธอขับจักรยานแล้วเราซ้อน
ตำนานอะไรกัน ขี่ไหม
เออเธอขี่จักรยานแล้วเราซ้อนเพราะว่า
เออ
จักรยานเราหายตั้งแต่วันแรกที่มาเธอจำตำนานจักรยานได้ปะ
ใช่ พ่อคะ
คือพ่ออะ
โบลิ่งทำจักรยานหายนะคะ
ซื้อจักรยานให้ และหายแต่วันแรกเราก็ไม่กล้าบอกพ่อเพราะกลัวพ่อว่า
โบลิ่งจักรยานสีเหลืองใช่ไหม
เราจักรยานเหลืองปุ๊กจักรยานแดงเราไม่เคยบอกพ่อเลยตั้งแต่วันแรกเพราะว่ากลัวพ่อรู้จนกระทั่งจบไป1 ปีอะเราต้องย้ายกลับกรุงเทพอะ แล้วคือต้องเอาจักรยานกลับบ้านอะจำได้ว่าจักรยานคันที่เอากลับคือจักรยานปุ๊ก
ใช่
คือกูกลัวพ่อดุไง น่ะก็มีความแบบ
พ่อคะ
ตัวพ่อดุพ่อไม่ดู
วันนี้พ่อได้รู้ความจริงแล้วนะคะ
พ่อไม่ดูพ่อไม่ดู
เขาร้ายมากประเด็นคือไม่ใช่แค่จักรยานค่ะโบลิ่งเป็นคนที่
เสียใจ
ไม่รักษาของอะไรเลยในชีวิตนะคะถามว่าถามสิ
บ้าพูดไป
กระเป๋าตังค์เคยหายไหม
เคย ใครก็เคยบ้า
ก็ใช่แต่ว่าบ่อยไหม
บ่อย
คือคนเราอ่ะปุ๊กเคยครั้งเดียวลืมมาแท็กซี่แต่ตอนแบบจำไม่ได้แล้วแล้วก็มีครั้งนึงโดนขโมยอ่ะแต่นั้นเราไม่ได้ตั้งใจ
อ่า แล้ว react เวลาหายคือเฮ้ยกระเป๋าตังค์หายว่ะ
อืม
เออช่างมันเถอะ
อืม
<laughs> คือเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันเป็นสัจธรรม
เฮ้ย
มันไม่มีอะไรที่มันอยู่กับเราตลอดนึกออกปะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันหายแต่ว่าเราลืมเพราะฉะนั้นลืมแปลว่าจำไม่ได้
อืม ใช่
แปลว่าเราไม่รู้มันอยู่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปคร่ำครวญเพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมันหายไปแล้วเราก็ทำให้อ๋อหายแล้วเราก็รู้เท่าทันตัวเองว่า
อืม แล้วมันหายไปแล้ว ใช้เงินแก้ปัญหา
โอ้กระเป๋าตังค์หายโอเคหายแล้วเราก็จะ move on ไปเลยว่า ต้อง ระงับบัตรนะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เศร้านาน
ใช่ อันนี้คือโบลิ่งค่ะโอเคเอาเป็นว่า EP นี้นะคะเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วไปส่งโบลิ่งที่บ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณโบลิ่งมากๆนะคะวันนี้ที่สละเวลาอันมีค่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้โบลิ่งเขาก็ทำอยู่หลายอย่างมากนะคะตอนนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ ตอนนี้เป็นอาจารย์เป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้ทำโปรเจกต์เขียนบทอยู่
อือหืออือหือ โอ้โหแล้วเราจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่คะ
ใช่ ไม่รู้ว่ารอก่อน
ติดตามผลงานโบลิ่งได้จากไหนคะ
IG ขึ้นกันแต่จริงๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเล่นแล้วอะคือจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ก่อนอะเล่น
IG ชื่อว่า
IG ช่วงสมัยแบบเป็นนางสาวไทยปีแรกเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่วงแรกอะลงรูปทุกวันเลยวันละหนึ่งรูปอย่างน้อยมันเหมือนแบบ
อืม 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 อืม
เขาบอกให้ทำมันต้องทำเป็นอาชีพอะแต่พอเหมือนพอเราโตขึ้นแล้วเรา
ใช่เข้าใจ เข้าใจ
move on ไปสู่อาชีพอื่นๆด้วย
อืม
เรารู้สึกว่าลำดับความสำคัญในชีวิตหลายๆอย่างมันมีมากกว่าแค่เรื่องโซเชียลอะนึกออกปะก็เลยทำให้เล่นน้อยลงแต่ก็ยังเล่นอยู่ค่ะจะพยายามกลับมาเล่นค่ะ
อือหืออือหือ โบลิ่งปริศนานะคะก็ไปตามกันได้เลยแล้ววันนี้ก็ขอบคุณโบลิ่งนะคะที่สละเวลาอันมีค่ามากๆนะคะมากินกะเพราเป็ดกับเราแล้วก็มาทัวร์มหาลัยที่เป็นความทรงจำเป็นสถานที่ที่บอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพของเราทั้งคู่นะคะจนทำให้มันยืนยาวมาถึง
ค่ะ ค่ะ ใช่ โห นี่สคริปต์เป๊ะมากเลยเนี่ยสุดยอด
17 ปีไม่มีสคริปต์ด้วยให้เราความมิตรภาพเรามันยืนยาวมาขนาดนี้แล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นระหว่างเราเนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็จะอยู่ตลอดไปนะคะถ้าเกิดใครมีมิตรภาพดีๆมีเพื่อนดีๆมีความทรงจำดีๆแบบนี้ก็เก็บไว้เอ้ยเฮ้ยหลายมุมไปแล้วนะเพื่อน
เออ
เฮ้ยกระป๋อกระป๋อกระป๋อใส่ให้เขาดูหน่อยกระป๋อหน่อย
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เมื่อก่อนเราก็นั่งตรงนี้นะคะแล้วก็
นี่มึงจะล้างเวลาที่ไหนมึงจะล้างท้องกระเป๋าเออ
เอาลาแล้วลาแล้วลาแล้วก็ได้วันนี้นะคะปิด
โอเค ลาตามกล้อง
วันนี้นะคะเราก็ ปิดคลิปกันเท่านี้เลยนะคะทุกคนลากันไปก่อนกับมศวองครักษ์ที่ที่เรามีความรักให้กันค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย bye bye ด้วยค่ะ bye bye เออเอออยากรู้อะทำไมนางงามต้อง bye bye อย่างเงี้ย
คือตอนแรกไม่เคยรู้แต่ว่าจะต้องไปเดินพาเหรดที่ญี่ปุ่น รุ่นพี่นางงามนะคะ สอนมาบอกว่าการเป็นนางงามแล้วถ้าเดินขบวนไกลๆอย่างนั้นนะคนกล้องมันจะเยอะมาก เราจะต้องยกมือขึ้น แล้วเราก็บอกช้า
เออได้เลยอ่ะ องค์มาเลยอ่ะ
ๆใช่
เออ
นี้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ถ้าเราสั่นเร็วตรงนี้มันจะคล้อย
อ่า
แล้วเวลากล้องจับอ่ะมันจะเป็นภาพแบบเออเออ
เออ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 
แต่ถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะ snap ตอนไหนก็แล้วแต่เราจะแบบ
อ่า ภาพลักษณ์มันจะได้
Hi โอ้
ถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับลูกชายค่ะ ลูกชายเพื่อนอันนี้หลานนะคะ โอเคทุกคนมาลาทุกคนไปพร้อมกันฝากกดไลค์กด
ติดตามโทโก้ด้วยที่ IG Fluffy Fluffy โทโก้
เออ IG แม่ไม่ค่อยเล่นนะคะ แต่ IG ลูกเล่นเยอะกว่านะคะ ไปติดตามกันได้ แล้วก็ฝากติดตามช่องปุ๊กด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะ บ๊ายบาย จบไปด้วย
จมูก
จมูกของโทโก้ อุ๊ย
อีกข้าง สองข้างเลย
อุ๊ย